สวัสดีครับผมรีวิวบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนะก็ ตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง และ สาม ห้องนอนนะครับนะที่นี่มี สอง แบบนะครับ อมตะซิตี้ระยองนะครับผมนะอยู่ใกล้ๆกับมาบยางพรยี่สิบสามของเราตรงนี้นี่เองนะครับอันนี้บ้านจริงเลยนะครับที่ผมมารีวิวตรงนี้ปูหญ้าให้นะครับลงรถตรงนี้เทพื้นแบบนี้ให้นะครับผมนะ เนี่ยประตูรั้วแบบนี้สวยๆกันเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ข้างบ้านกันนิดนึงนะครับด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้ปูปูหญ้าให้นะครับด้านข้างฝั่งนี้ปูหญ้าให้อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนด้านหน้าเนาะ นะครับลักษณะตัวบ้านแบบนี้เลยนะครับ หลังนี้จะเป็นสองนอนนะครับเพื่อนๆนะสองนอนกับสามนอนเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเท่ากันเลยนะครับแต่เพียงทำห้องสองกับสามนอนแค่นั้นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ครับผมก็อันนี้ห้องห้องโถงครับเข้ามาเป็นห้องโถง นี่ครับห้องโถงกว้างนะครับนะ โถงกว้างแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมพาให้ดู อ่าเดี๋ยวมายืนข้างในแล้วก็ แผนกล้องให้ดูแบบกว้างๆเลยนะครับนะอ่านี่เห็นไหม ห้องโถงกว้างนะครับห้องนอนกว้างนะครับนะ นี่อันนี้มาดูห้องนอนแรกกันนะครับอยู่ด้านหน้าครับ หน้าต่างโอเคนะครับเนี่ยหน้าต่างช่องแสงต่างๆบ้านดูโล่งโปร่งสบายนะครับมาดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำใหญ่มากนะครับตกใจเลยนะครับโอ้โหโครงการนี้ให้ห้องน้ำมาแบบเวอร์วัง อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรา นี่ครับขวามือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่สองนะครับนะ นี่นะครับห้องน้ำที่สองใหญ่ไม่แพ้กัน เพื่อนๆสังเกตตรงช่องตรงนี้นะเนี่ยไอช่องตันๆตรงเนี้ยถ้าเปิดเป็นสามนอนเนี่ยจะทะลุไปด้านหลัง นะครับห้องซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นห้องนอนนี่ห้องนอนสองนะ อ่าเนี่ยนะครับส่วนห้องนี้นะครับสำหรับหลังนี้เป็นสองนอนก็จะมีห้องที่ออกไปด้านหลังนะครับห้องนี้อาจจะเป็นห้องครัวนั่งกินข้าวเนาะนะครับผมนะนี่ส่วนครัวเคาน์เตอร์จะอยู่หลังบ้านให้นะครับทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานให้หลังบ้านนะครับ นี่นะครับปูกระเบื้องให้แบบนี้เลยนะหลังบ้านนะครับผมนะนี่ปูหญ้าให้ด้านข้างนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับก็ฟังก์ชันสองนอนสามนอนผมอธิบายไปอาจจะงงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงที่ดินเท่ากันนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเท่ากันนะครับแค่ซอยห้องเป็นสามห้องกับสองห้องแค่นั้นเองนะ อันนี้อ่าลืมบอกไปที่นี่เป็นน้ำบาดาลนะครับเพื่อนๆนะต้องบอกก่อนเป็นน้ำบาดาลนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ปูเทพื้นให้เทคอนกรีตให้นะครับนะไม่มีโรงรถให้นะครับราคาโรงรถไม่มีแต่ว่าถ้าเพื่อนๆฟังราคา ไปแล้วเพื่อนๆจะอ๋อเข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่มีโรงรถเพราะราคามันสุดยอดมากนะครับพิเศษสนใจก็ทักทายมา